ทุเรียนที่ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงปีที่ 4 ทุเรียนในตำนาน ที่ยังเหลืออยู่ ต้นเดียวนี่แหละเอาให้รอดก่อนนะต้นนี้ที่เหลือก็มีแต่ใบ <laughs> ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงประมูลลูกละแสน <laughs> มีใครสนใจไหม รอดมาได้ก็บุญแล้ว ดูทุเรียนหมอนทองในตำนานนะคะ ความใฝ่ฝันอยากปลูกทุเรียนโดยไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ทำสำเร็จแล้วนะคะ อยากให้ผู้บริโภคได้บริโภคสิ่งที่ดีเท่านั้น อากาศเป็นใจ อากาศดีนะคะวันนี้ ลองถ่ายมาจากมุมนี้ดูดิ ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงปีที่ 4 นะคะ ตังลูกสาว จะได้แต่งกิ่ง คำไม่สำคัญเท่าการกระทำนะคะ อันนี้ทำได้อย่างที่พูด ทำไงดีล่ะ ความฝันอยากมีสวนเล็กๆเป็นของตัวเองที่ปลอดสารฆ่าแมลง ทุเรียนไม่ฉีดยาฆ่าแมลงปีที่ 4 สวนครูรัตดาวันสิริวงศ์นะคะ แหล่งท่องเที่ยวในบ้านดู่หมู่ 8 ริมห้วยบ้านจะกุดนะคะ ริมห้วยตรงนี้ติดห้วยนะคะ